อำเภอเวียงสาเป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ย้อนกลับไปในยุคก่อนเป็นจังหวัดน่าน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนาในอดีต เมืองสา ชื่อเดิมของอำเภอเวียงสา ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการค้าในเขตน่าน เนื่องจากมีทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำ และมีเส้นทางการค้าที่เชื่อมโยงกับชุมชนอื่น ๆ ในพื้นที่ภาคเหนือ ในช่วงยุคอาณาจักรล้านนา เวียงสาได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมและศาสนาของล้านนา มีการสร้างวัดและศาสนสถานต่าง ๆ ขึ้นเพื่อใช้ในการประกอบศาสนกิจ สถาปัตยกรรมและศิลปกรรมที่พบในเวียงสาจึงมีเอกลักษณ์ของศิลปล้านนา เช่น วัดพระธาตุแช่แห้งซึ่งตั้งอยู่ในตัวจังหวัดน่าน แต่มีอิทธิพลศิลปะที่คล้ายคลึงกันในวัดต่างๆ ของเวียงสา ในช่วงที่ประเทศไทยจัดระเบียบการปกครองแบบสมัยใหม่ อำเภอเวียงสาก็ได้รับการจัดตั้งขึ้นเป็นอำเภออย่างเป็นทางการของจังหวัดน่าน ทำให้มีการพัฒนาทางสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคม ปัจจุบันอำเภอเวียงสาเป็นศูนย์กลางสำคัญของกิจกรรมทางเศรษฐกิจการเกษตร และการท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน ปัจจุบันอำเภอเวียงสาเป็นหนึ่งในอำเภอของจังหวัดน่าน ตั้งอยู่ในภาคเหนือของประเทศไทย มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและวัฒนธรรมที่หลากหลาย เดิมทีพื้นที่ในอำเภอเวียงสาเป็นที่ตั้งของเมืองสา ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ในอาณาจักรล้านนา เมืองสานั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางของการค้าและการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างชุมชนในเขตนี้และภูมิภาคใกล้เคียง อำเภอเวียงสายังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่น่าสนใจ เช่น วัดต่างๆ ที่สร้างขึ้นด้วยศิลปะล้านนา รวมถึงงานประเพณีท้องถิ่นที่สะท้อนความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวน่าน